ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เธอนั้นเดินจับมือมาด้วยกัน ขอบคุณที่เธอยังอยู่ตรงนี้ไม่หายไป ขอบคุณที่เธอยังรักแม้วันที่ฉันไม่เหลือใคร ถึงทางจะแสนไกล แต่ว่าใจก็ต้องการขอบคุณที่เธอยังอยู่ตรงนี้ไม่หายไป ขอบคุณไม่ใช่ที่ตั้งแต่รักที่หัวใจขอบคุยทุกวันเป็นได้เพียงแค่พี่น้อง คุยทุกวันเป็นได้เพียงแค่ที่สองรักของเราไม่มีสิทธิ์ได้จับจอง คุยแทบตายก็ทำได้แค่มอง คุยมึงทุกวันตั้งแต่เช้าจนตีสองคุยมึงทุกวันจนกูนั้นไม่ได้นอน รักที่ให้ไปดันกลายเป็นที่สองทำได้แค่มองไม่มีสิทธิ์ได้จับจอง คุยทุกวันเป็นได้เพียงแค่พี่น้อง คุยทุกวันเป็นได้เพียงแค่ที่สองรักของเราไม่มีสิทธิ์ได้จับจอง คุยแทบตายก็ทำได้แค่มอง